สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องแฝดแล้วจ้าเมื่อนี้แม่น้องแฝดสิพาพี่น้องมาแกะอัน อันแกะเล็บมังกรจ้าเพียงตีนเตาเนาะแม่แฝดไปเก็บมาโอ้ยพาฝนพาล่มไปเก็บพี่น้องเพราะว่ามันแสบหลาย คิดอยากก็เลยไปเก็บ เก็บมาน่ะก็ซ้ำนี่ละได้หม้อหนึ่งพี่น้อง แม่แฝดก็สิมาแกะ แกะจังสิจ้า เนี่ยตุ๊บมันสิออกจังสินะ แกะออกแล้ว นี่เหลือแต่เนื้อมันพี่น้องแซ่บสุดละเนื้อมันนี่ตัวนี้เนี่ย เด้งดึงดึงเลยจ้ะ ก็สิมาแกะไว้ สิเอาไปย่ำสิเอาไปเฮ็ดหยังกินก็แซ่บพี่น้อง นี่ ดึงได้ดึงออกง่ายๆ อึด ตุ๊บว้าออกดีป่ะ พุ่นนะเฮ้ย เดี๋ยว แม่แฝดก็อยากหูว่า ทางในมันเป็นอีหยังทางในมันเดี๋ยวนี้แม่แฝดสิแกะออกให้เบิ่งมองหัวมัน ว่ามันเป็นอีหยังมันเป็นจังใดมันคือ แบบใดมันคือแพงแต่สันได้อย่างนี้มันแพงแพงพี่น้องอยู่ทางอัน ยุโรปเขาเจ้าว่าโลหนึ่ง หลายพัน สามสี่พันผมมาสั่นเขาเจ้าว่า ออกง่ายๆจังซี่ คันเว้าพื้นรสชาติมันนั่นพี่น้องหลังเที่ยก็กันคือตีนไก่คือเห็ดปวกไปจังซั่นล่ะ แต่ว่าสำหรับแม่แฝดแม่แฝดมากมากมันแซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บแซ่บเบิ่งเด้อสิเอาอันแกะหัวมันให้เบิ่ง แม่แฝดได้มีดตัดละจ้าสิตัดหัวมันออก ออกให้เบิ่งว่ามันเป็นจังได หัวมันแม่แฝดก็บ่คันได้เคยเห็นจักเที่ยทางในมันแหม นี่พี่น้อง อืมทางในมัน โอ้เนี่ย อันนี้เป็นขนขนพี่น้องเบิ่งในใส่ละกล่องอืมเห็นบ่ เป็นขนขนเป็น อ่ะ เบิ่งเด้อลองกิน อืม กรอบแกรบกรอบแกรบคือจังไข่กุ้งล่ะพี่น้อง หัวอันอันนั้นมันน่ะ คือไข่กุ้งนี่ล่ะอืมแซ่บแซ่บ แม่แฟดก็บ่เคยกินอันทางในมันเนาะเคยกินแต่อัน ลำโตมัน เนี่ยลำโตมันคันต้มแล้วมันสิแกะง่ายๆดอกพี่น้องเนี่ย เออออกง่ายๆ อันเห็นพี่น้องหาลังคนเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่า มักอยากเห็นแม่แฝดไปเก็บอีปูว่าซั่นพี่น้อง ไปเก็บหอยเก็บปูว่าซั่น อันช่วงนี้อัน บ่ได้ลงทะเลเด้อพี่น้องเพราะว่ารัฐแคลิฟอร์เนียนั่นพายุมันเข้าพายุเขาเอิ้นพายุไซโคลนว่าซั่น ฝนตกตก ฝนตก ดีคักหาอันหาลังเมืองนั่นน้ำท่วมพี่น้องแต่ว่าโชคดีอันเมืองอันหม้องแม่แฝดอยู่นั่นบ่ท่วมแต่ว่าทางทางใต้เขาเจ้าท่วม หม้องแม่แฝดอยู่บ่ท่วมมันมันเนินแน่มันก็เลยบ่ท่วม ฝนตก ยังมือยังคืนตกแฮงคัก ก็เลยบ่ได้ไปเก็บอัน อีปูพี่น้องพุ่น โอ้ยแม่แฝดอันก็มีเรื่องสิหนึ่งสิอัน เว้าให้พี่น้องฟังเนาะ อันนี้คือคอมเมนต์ที่แบบว่า เฮ็ดให้แม่แฝดนี่ เสียใจหลายเพิ่นคอมเมนต์แบบนี้ จักเราคนทางไหนดอกพี่น้องแต่ว่าเราเขียนมาคลิปที่เก่าๆแม่แฝดนั่นล่ะ คลิปเก่าๆนั่นล่ะคันพี่น้องอันมีเวลาก็เข้าไปอ่านเบิ่งโลดว่าอัน คลิปคลิปที่แม่แฝดไปเก็บปูนั่นอือฮึ แม่แฝดไปเห็นปูหลายๆเนาะแม่แฝดก็ตื่นเต้นก็สิ ฮ้องก็สิแบบโวยแบบว่าคล้ายๆแบบว่าอ่อนซ้อนหั่นนะคนคนอีสานเนาะคนบ้านเฮา ยามอ่อนซ้อนก็สิว้ายว้ายจังซี่นะอือหือ อันเพิ่นก็สิบ่มักหรือจั่งใดบุพี่น้องเพิ่นละอัน เพิ่นละคอมเมนต์เข้ามาว่าจั่งซี้ล่ะมีผู้หนึ่ง คอมเมนต์เข้ามาว่า บ่มักสำเนียงอีสานว่าซั่น บ่มักคนอีสานสำเนียงอีสานยามเขาเว้าคือจั่งเขาโวยวายว่าซั่น เอาคือคอมเมนต์จั่งซี้ซั่นดอก แต่ว่าแม่แฝดก็บ่ได้ไปตอบโต้อิหยังเขาเจ้าดอกว่าแล้วแต่เขาเจ้าสิคอมเมนต์จั่งใดเพราะว่าเขาเจ้าบ่รู้จักตัวเราเนาะ อือฮึ จั่งใดจั่ง ไปคอมเมนต์ว่าบ่ บ่มักสำเนียงอีสานบ่มักคนอีสานสำเนียงยามเว้าคือจั่งโวยวายว่าซั่น ก็คันแม่นพี่น้องผู้นั้นเพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นคือสิบ่เบิ่งดอก ถ้าว่าคันเพิ่นเบิ่งอยู่ก็คือสิอยากบอกเพิ่นว่าโอ้ยก็นี่ก็ มันเป็นสำเนียงเนาะพี่น้องมันบ่ได้ว่าโวยวาย อัน ละลานผู้ใดนะ เป็นแค่สำเนียงเนาะเพราะว่ายามเฮาตื่นเต้นเฮานั่นเฮาก็สิโอ๊ยโอ๊ยเบิ่งแน่พี่น้องก็สิแล้วก็แม่แฝดก็เป็นคนเว้าจั่งซี้นำนั่นล่ะคันเฮ็ดให้พี่น้องบ่พอใจก็ขอโทษขออภัยจ้ะบ่บ่ได้โกรธบ่ได้เครียดบ่ได้อิหยังดอกแต่ว่าหั้ง อัน เพิ่น ก็อยากบอกก็อยากกล่าวให้กันฟังซื่อๆนี่ล่ะ อือฮึ พุ่นพี่น้อง อือฮึพุ่นโอ้ยคันเอาไปยำแล้วสุดยอดเด้อนี่เด้อ แกะแล้วแม่แฝดก็สิไป ยำเอาอันเคยเอาไปตำใส่บักฮุงพี่น้องตำกินกับบักฮุงแซ่บแซ่บ แกมกับตำบักฮุง ส่วนมากก็สิยำมันละแม่แฝดมักกินยำ จ้ำวาซาบิก็ได้พี่น้อง มึงเด้อสิกัดให้เบิ่ง อืมอืม เนื้อกรุบกรุบกรุบ หวานหวานพี่น้อง อืมอืมแซ่บครับ แล้วก็อยากตอบคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งมีพี่น้องเพิ่นถามมาว่าอั่น พ่อใหญ่เฮ็ดงานอีหยังว่าซั่น พ่อใหญ่เราเฮ็ดอั่นเราเป็นนายหน้าขายบ้านพี่น้อง โอ้ยตายขาดละอันนี้ เราเป็นนายหน้าขายบ้านจ้ะ แล้วก็เฮ็ดได้เพราะแบบปีหนึ่งก็ได้ สองเดียวสามเดียวก็พอได้ใช้ หาลางคนเป็นนายหน้าเขาเจ้าประสบความสำเร็จเนาะเขาเจ้าสิรวยรวยพวกเอเย่นต์แบบบริษัทใหญ่ๆ แต่ว่าพี่พ่อใหญ่นี่เราเฮ็ดเราหุ้นกันกับหมู่เรา อือฮึ ปีหนึ่งเขาเจ้าก็ได้สองเดียวสามเดียว ก็พอคุ้มไปพี่น้อง บ่ได้แบบว่าเป็นนายหน้าเอเย่นต์แบบใหญ่โตมโหฬารอิหยัง อืม อืมอืม ดังตับตับเด้งดีดี พาลมพาฝนไปเก็บพุ่นน่ะโอ้ยขาดเสียดายเด้อ พายุมันเข้าลมก็แห้งแห้งมืออันแม่แฝดไปเก็บมื้อนั้น อืมแซ่บ สิได้ยำบ่น้อบ่แม่นสิกิน แกะกินเบิดข้าวนี้บ่น้อ แต่นั่นแหละพี่น้องแต่แม่แฝดเฮ็ดคลิปมากก็มีคอมเมนต์บ่ดีอยู่ประมาณ สามสี่คอมเมนต์นั่นล่ะพวกคอมเมนต์พลังลบ แต่ส่วนมากก็สิเป็นคอมเมนต์พลังบวกโอ้ยแม่แฝดดีใจหลาย มีพี่น้องอยู่ทั่วทุก มุมโลกเลย ถึงที่ซ่องถึงสิว่าซ่องยังบ่คันใหญ่เนาะจ้ะแต่ก็มี แบบว่า พี่น้องทางอันคนไทยเฮาที่ไปไปแต่งงานทางยุโรปไปอยู่ออสเตรเลียจังซี้ หรือพี่น้องทางเมืองไทยจังซี้ก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจ โอ้ยชื่นใจหลายพี่น้อง ดีใจหลายซั่นเด้อยู่เนี่ย บ่แม่นพี่น้องคลานตามกันออกมาก็ถือว่าเป็นพี่น้องร่วมโลกเนาะพี่น้องเนาะ อือฮึ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แม่แฝดก็อยากให้ กำลังใจพี่น้องเด้อที่ผู้ใดที่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ แม่แฝดก็อยากให้กำลังใจบ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้น เฮาก็ต้องสู้จ้ะ คือแม่แฝดนี่ล่ะเจอหยังมาหลายอย่างแม่แฝดก็สู้ก็ทน รอดไปมื้อๆพี่น้อง อยู่แบบบ่ร่ำบ่รวยดอกพี่น้องเอ้ยอยู่แบบ อยู่จั่งใดให้มีความสุข เดี๋ยวนี้แม่แฝดบ่หวังร่ำหวังรวยแล้วเพราะว่าวาสนาคือสิบ่รวยดอกชาติเนี่ยอืม พอแต่มีอยู่มีกินพี่น้อง กินอิ่มนอนอุ่นก็พอละบ่ต้องรวยดอก คนเฮา อืมอืมเนี่ย สั่นกุดุดอยู่ตัวนี้ แล้วก็อันอีกคอมเมนต์หนึ่ง <laughs> คอมเมนต์นี่ คนทั้งบ้านแม่แฝดเนาะเพิ่นอยู่นครพนมคันเพิ่นคันเจ้าเบิ่งคลิปนี้นี่เด้อข้อยก็ กราบสวัสดีเจ้าเด้อที่อันติดตามและให้กำลังใจ เออเฮ้ยามแม่แฝดกลับบ้านพุ่นละแม่แฝดจังสิไปเที่ยวเล่นบ้านเจ้าเนาะก็บ่ไกลกันดอกบ้านแม่แฝดกับอันนครพนมน่ะอือฮึ <laughs> เออเพิ่นละว่าจั่งซี้ล่ะอันเพิ่นละคอมเมนต์ว่า อัน แม่แฝดอัน นอนอัน ว่าแยกห้องกับพ่อใหญ่นอน ฝรั่งเขาสิทนได้บ่เพราะว่าเรื่องอันเรื่องอันนั้นนะฝรั่งเขาเจ้าถือ แบบว่าเรื่องเพิ่นก็สิหมายถึงเรื่อง บนเตียงหั่นล่ะพี่น้อง <laughs> แม่แฝดก็อยากตอบว่า ก็สิได้ย้าย อันแยกห้องนอนน่ะพ่อใหญ่แล้วนอนกลนกลนพี่น้องกลนได้ยินสามบ้านแปดบ้านฮอดปากซอยพุ่น แม่แฝดนอนนำเลาบ่หลับดอก อือฮึ ก็เลยได้แยกหม่องกันนอนแม่แฝดก็ไปนอนในรถแว่นพุ่นสำบายสว่างอยู่ อื้อหือบ่มีผู้ใดโกน ใส่หู อื้อหือ เพิ่นว่าเลี้ยงอันอันนั้นเนาะ ฝรั่งเขาถือได้สำคัญเด้ซั่นน่ะเอาเฮาก็มีวิธีเฮ็ดเนาะ เฮาก็บ่แม่นว่าสิได้อัน เฮ็ดซุมื้อ <laughs> ก็โดนๆเที่ยหนึ่งจังซี้นะพี่น้อง โอ้ยแต่อยากหัวให้มาตอบอันสิตอบคำถามแบบนี้เนาะแม่แฝดก็อยากอาย อืม แล้วเฮาก็มีวิธีเฮ็ดอยู่หั่นล่ะ ก็บ่ได้ ถึงสิบ่ได้นอนนำกัน แต่ว่าก็มันก็ต้องมีมื้ออยู่หั่นล่ะเนาะ จัดจัดแล้วแล้วแล้วไปแล้วก็แยก ห้องไผห้องมัน <laughs> เออ แต่อยากหัวเพิ่นถามมาโอ้ยแม่แฝดเลยอยากหัวแม่ แม่แฝดอ่านคอมเมนต์แล้วโอ้ยตายหัวขวนอยู่ผู้เดียว เพิ่นก็ คอมเมนต์มาหยอกๆกันเนาะพี่น้อง ได้ มีชีวิตชีวาไป มือมือหนึ่ง อุ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แม่แฝดแกะเปลือกอันนี้มันออกแล้วก็สิ เอาไปล้างอีกน้ำหนึ่ง ไปล้างอีกน้ำหนึ่ง แล้วก็สิ ตัดเอาเอาหัวมันออก แล้วก็สิไว้ถ้ายำพี่น้อง พ่อใหญ่นี่อันนี้เพิ่นคือสิบ่ลองเด้อเพิ่นว่าให้ตายข้อยก็บ่ลองว่าซั่นอันนี้ <laughs> พวกเป็นหอยอันหอยตลับเราลองอยู่พวกหอยพวกอันนี้ อันพวกแครมอ่ะนะฝรั่งเขาเอิ้นแครมอ่ะนะเราลองอยู่แต่ว่าอันนี้นี่ ตั้งแต่แม่แฝดไปเก็บเราก็ย่านล่ะพี่น้องเนี่ย ที่ไหนได้บ่ฮู้จักของแซ่บเอ้ยฝรั่งเอ้ย มันละแซ่บแท้ ตบ โอ้พุ่นน่ะ มื้อนี้แม่แฝดก็ไปลงทะเลพี่น้องโอ้ยว่าสิไปเก็บอีปูว่าซั่น ป๊าดไปฮอดทะเลแหละพี่น้องเอ้ยคลื่นแฮงแฮง อัน มันอันตรายแม่แฝดก็เลยบ่กล้าลง เพราะว่าพายุมันเข้า ก็เลยพุ่นละเด้อพี่น้องเอ้ยคันอยากเบิ่งเห็นแม่แฝดเก็บปูก็อีกอาทิตย์หน้าพุ่นละจ้าเพราะว่าฝนมันสิอันเซาตก พายุสิอัน เซาเนาะอาทิตย์หน้าพุ่นละ บ่ได้ไปหลายมื้อเอ้ยไปรวบรอบนี้นี่ คือสิเต็มคักปู เพราะว่าคลื่นนะคลื่นแห้งๆมันสิมากับคลื่นเนาะเนี่ย อย่าง สิไปเก็บ นะพี่น้อง แต่ว่าหอยแมงภู่นั่นหลายหลายเด้อพี่น้องหอยแมงภู่นั่นแม่แฝดนั่นกินจนเบื่อตั้งแต่มาเห็นใหม่ๆนี่เต็ม มักอยู่ ผ้าหมูอันซุ่มหมูก็เจ้าผ้าลงไปเก็บกันมาอัน มาอบมาอันนั้นแซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่ากินแล้วมันก็คือว่าแล้วเฮากินหลายเฮากินอันนี้มันก็เบื่อเนาะ พอเฮามาพ้อแบบจั่งซี้เห็นแบบจั่งซี้โอ้ยอันนี้แล้วมันอาหาร ที่เฮาบ่เคยกินนะเป็นเด็กน้อยนี่ตั้งแต่เกิดมาก็กำลังมาเห็นอยู่อเมริกานี่แหละพี่น้อง ตั้งแต่กี้ก็บ่ฮู้จักดอกเห็นใหม่ๆบ่ฮู้จักว่ามันเป็นอีหยัง บัดพออันเห็นอยู่ใน YouTube หั่นล่ะ ก็จังฮู้ว่าป๊าดมันกินได้ตัวนี้ว่าซั่นทางยุโรปแพงตายมันแท้ซั่นดอก เอามากินละแซ่บอีหลีพี่น้อง เนี่ย อุ้ยขาด นี่ต้มสุกไปแม่แฝดต้มสุกไป อืม อืม อืมแซ่บครับ สุดยอด พระเจ้าจอร์จมันยอดมากลองได้ดิ ตบ โอ้